อือหือ ถามหน่อยถามหน่อยแต่งตัวไปไหน
ฉันเตรียมตัวดังไงฉันเตรียมตัวแบบเพื่อดังแล้วแบบเดี๋ยวรายการทีวีเขาเชิญไปฉันจะแต่งตัวแต่งหน้าอย่างไรที่มันจะดูดี
ดู เตรียมตั้งแต่วันนี้เลยเหรอ
หรือกลัวไม่ทัน ตอนยังไม่ดังต้องรีบเตรียม
ไม่ เหมือนรีบเหมือนรีบ
ไม่บางทีอ่ะการแต่งหน้าไปออกงานหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยพอคนแก่อายุเยอะๆฉันเห็นแถวบ้านนะเน้นเข้มแก เน้นเข้มมันไม่ใช่วันนี้ก็เลยแบบไหนๆก็แต่งลองแต่งตัวเองแล้วก็แต่งอัดคลิปไปเลยไหม
อ่ะลองดูไม่เสียหาย
เชียร์มีเชียร์มีเชียร์เชิดเชิดไปเลยจ้าแต่งหน้าไปงานลดอายุแบบสาว40บวกเดี๋ยวดังแล้วบ้าบ้าบ้าเซเอาบ้าบ้าเฮ้เอาบ้าบ้าเซบ้าบูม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 หุ่นดี
ค่ะง่ายมากจ้ะละเอียดเลยบอกละเอียดเลยจ้ะใช้ตัวนี้จาก Benefit นะคะ ตัวนี้เป็น primer 500 บาทหลอดเล็กเอาหลอดเล็กหลอดใหญ่แพงเอาหลอดเล็กนี่เอาตรงที่มีรูขนตรงไหนไม่มีรูไม่ต้องแล้วตอนนี้ชอบมากๆเลยคือโซลา49 บาทจากเซเว่นตัวนี้เบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้หน้าไม่แห้งรู้สึกมีความฉ่ำมีความฉ่ำแล้วเกลี่ยง่ายเหลวแปรดเลยเหลวแปรดเลยตัวนี้นะแล้วก็ใช้ ฟองน้ำไข่ชุบน้ำนะจ๊ะถ้าคุณแม่จะไปงานหรือจะออกงานก็จะใช้ฟองน้ำถ้าไม่ได้ออกก็ใช้นิ้วใช้มือเบาๆนี่จ้ะ นี่แล้วเสร็จแล้วตัวนี้เลยจ้ะ Innisfree จะเป็นรองพื้นของเกาหลีนั่นเองความชอบอันนี้ก็คือว่าหน้าไม่แห้งยังมีความชุ่มชื้นเวลาออกงานชอบใช้ตัวนี้แล้วก็มันได้ลุคความหน้าไม่ drop คืออะไรไม่ผีเข้าระหว่างวันหน้าไม่ดำไม่ drop จ้าตัวนี้นะใช้นิดเดียวใช้ไม่เยอะนี่ก็ใช้ฟองน้ำไข่เหมือนเดิมตับตับตับตุ่มตับตับตุ่มตับตุ่มตับตุ่มตับอะโปะเท่งโปะอะโปะเท่งปะอะปะเท่งปุเท่งปุเท่งปุเราคิดจังหวะไปด้วยหน้าเราจะได้เพิ่มความเนียนอ่ะแล้วตัวต่อไปจะเป็น ตัวนี้เราใช้ shading ของ Maybelline หรือว่า L'Oreal จำไม่ได้นะ เอามาเฉดแทนแบบผงเพราะว่ามันจะติดทนกว่าเราเป็นคนแบบค่อนข้างกรามนะกรามกำจัดกรามเล็กน้อยเสร็จแล้วค่ะเราก็จะปัดแก้มอันนี้ของ Intuit ชอบความส้มเป็นสีส้มอมน้ำตาลแล้วก็ไม่จะแหลนแจ่นจนเกินไปปัดไปเลยจ้าแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไง ใช้แป้งฝุ่น นิดเดียวแค่ติดฟองน้ำฟองน้ำเราต้องมีความแบบดำเล็กๆเพราะเราจะไม่ซักแล้วเราจะจำไม่ได้ว่าของเราต้องมีกลิ่นนิดๆแล้วก็ค่อยๆซับนะคะใช้ไม่เยอะสังเกตป่ะทุกคลิปแทบจะใช้แป้งฝุ่นน้อยมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเหี่ยวเสร็จแล้วนี่เลยจ้าก็แต่งตาส่วนมากเป็นคนที่แต่งตาสีเดียวเป็นคนสีเดียวเพราะว่าถ้าแต่งเยอะปุ๊บตาโบเพราะเราอายุเยอะแล้วใช้ตัวนี้เลยค่ะสีน้ำตาลทอง ทั้งเบ้าไปเลย แล้วก็ใต้ตานิดนึง แค่นี้ แค่นี้ กูบอกให้แค่นี้ บอกให้พอ ยังไม่พอ ยังไม่พอ พอได้แล้ว นี่ แค่นี้พอ เบาๆไหลดังนิดนึง ไม่ไหลไม่ได้ ถึงมีจมูกอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ไหลปุ๊บ ยังไง ไม่เห็น ถ่ายรูปแล้วมันจม มันจมนิดนึง ด้วยสีแบบน้ำตาลอ่อน น้ำตาลอ่อน เสร็จแล้วก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่าตามปกติที่เหลือปัดคิ้วนิดๆ ที่เหลือปัดคิ้วนิดๆค่ะ เสร็จแล้วก็ทาปากสีนี้ค่ะเบาๆ แล้วก็ลืมข้ามขั้นตอนไปนะคะ ดิฉันได้มีการไฮไลท์ที่จมูก แล้วก็จะงอยปากไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมจุดนี้จ้า น่าจะได้ฉ่ำวาว
เอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นลุคที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าลดอายุ แกสวยขึ้นไหมแม่
อือหือ อือหือ สุดยอด สวยที่สุด
เขาเรียกว่าแต่งหน้าลดอายุก็คือว่าเธอสังเกตไหมว่าฉันไม่เคยแต่งหน้าเข้ม
ใช่
เพราะอะไร เพราะอะไร
แก่ใช่ไหม
ใช่เลย คนที่อายุเยอะแล้วส่วนมากจะประโคมแต่งกันให้เต็มที่ขอบอกไว้เลยอย่าค่ะหมอไม่ใช่วัยรุ่น ยิ่งเยอะ ยิ่งเละ ยิ่งเลอะ ยิ่งเยอะยิ่งเหี่ยว ยิ่งเยอะยิ่งเน้นริ้วรอย แต่งประมาณนี้ก็พอใครอยากที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วดูเด็กขึ้นลดอายุขึ้น ก็แต่งตามลุคนี้กันได้เลย เพราะว่าได้ขึ้นรูปเครื่องสำอางไว้แล้วว่าใช้อะไรบ้าง หวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน ให้ลุกขึ้นมาแต่งตัวยังไง ไม่ให้แก่จ้า I didn't say bye, say about hey nobody go I made it say where the way I don't know I say go gotta see.